ต้นแม่พันธุ์ต้นนี้นะคะเป็นต้นมะนาวสาวเป็นต้นมะนาวสาวมะนาวสาวคืออะไรคะก็คือเขาเพิ่งออกลูกครั้งแรกนะคะให้ผลผลิตครั้งแรกแล้วก็เราก็ตอนกิ่งเป็นชุดแรกเหมือนกันเพราะฉะนั้นน่ะกิ่งชุดแรกมันกิ่งมันจะอวบอย่างเงี้ยอวบอวบแบบนี้เลยกิ่งใหญ่แบบนี้เลยนี่คือชุดนี้นะคะชุดของแปลงเนี้ยเพิ่งลงตอนรอบแรกอันเนี้ยเป็นชุดแรกยังตัดไม่หมดนะยังยังยังเหลืออีกหลายร่องนะคะทุกคนแป้นพิจิตรดีไหมเดี๋ยวขอขอเรียนตามตรงอย่างนี้ก็คือแป้นพิจิตรเนี่ยลักษณะเด่นก็คือเขาทนโรคทนโรคกว่าพันธุ์อื่นนะคะทนโรคค่อนข้างทนแคงเกอร์มากๆเลยนะคะแล้วก็ลูกใหญ่อันนี้ต้องให้การันตีก็คือความลูกใหญ่ของเขานะคะ ลูกใหญ่ทนโรคนะคะอันเนี้ยถ้าเกิดพี่ๆชอบนะคะพี่ๆชอบก็ปลูกพันธุ์แป้นพิจิตรได้แต่ข้อเสียเนี่ยก็คือลูกใหญ่จริงแต่น้ำเนี่ยสู้สู้แป้นแพะบ้านแพ้วไม่ได้เลยไม่ได้เลยนะคะ ไม่ ไม่ได้เลยนะคะ เนี่ย